เอาละเพื่อนๆ Delta Force วันนี้เดี๋ยวลุย rank กันดีกว่า เฮ้ย เล่นในโหมดอันนี้แบบชิวๆดีกว่าเพื่อน นี่นะ ผมจะเอาเซตนี้ไป แป๊บนึงจัดท่าก่อน เป็น จี สาม นะ ของแต่งก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันในห้องปืน นิ่งๆอย่างนี้เลยนะ จริง โคตรนิ่งอ่ะ ดูดิ เซตนี้ผมแบบเซตมาเรียบร้อยแล้วไง ดูดิ อย่างกระจับว่างอ่ะ โคตรนิ่ง แถมแรงด้วย damage สูงอีก แล้ว movement นี่ดูดิ ไวนะ คล่องอยู่นะดู นี่ ของแท้อะ ไป จี สาม ของเขาดีจริงนะ หมออยู่ไหนวะ หมอหมอหมอ ช่วยคอยแน่ เพื่อนไม่มาช่วยอ่ะ เออ ตายแม่มเลย เอาดู นี่ยืนทำอะไร แตก อื้อหือ เอาเพื่อนล้มไปแล้ว มานี่ มัวแต่ยืนซุ่มซ่ามมาโดนยิงหัวแตกอะเมื่อกี้ ตายตาย เฮ้ย มีตัวไถมาแล้ว มันมานี่แล้วเนี่ย เพื่อนก็ไม่ช่วยยิงเลย เฮ้ย นี่ หัวแตกครับ ปืนนี้โคตรนิ่งอะดูดิ นี่ เป็นยังไง ดูเบื่อสิ มี sniper เหรอ โอ้ ดี เพื่อนทำในงานดีมากเพื่อน ระเบิดไปกิน มันมาแล้วข้างๆ แตก missile เจอ missile ครับ missile เข้าไปหัว เน้นๆเลยนี่ไหนอีกตัวหนึ่งกูเห็นเมื่อกี้ แตกไหมไม่แตกว่ะ ไอ้ห่ามึง มานี่ อุ้ยติดต้นไม้ต้องเจอ เอช เค สามสาม เป็นยังไงรอดไหม ไม่รอดบอกแล้วของพี่มันแรงไอ้น้อง นี่มานี่เอ้า เฮ้ยสวย ยังได้อยู่ มีตัวแอบเพื่อน มันซุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ย มันมีตัวยิงแล้ว ระเบิดไปกิน โอ้ sniper เต็มเลยว่ะ เพื่อนโอ้ยระเบิด ทำไรน้อง นี่ แอบเหรอแอบเหรอโอ้โหหงายท้องไปแล้ว เพื่อนช่วยด้วยเดี๋ยว ไหนตัวไหนมันส่องเมื่อกี้ นี่เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ โอ้โหเพื่อนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เว้ย หมอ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 ทำอะไรอ่ะหมอทำอะไร อะไรน้อง เอื้อ ออกจากเขต อืม ดีแล้วดีแล้วมันดันเราไม่ได้สักทีเลยดูดิ มีแต่ฝ่ายเราที่ครองเกมอยู่เนี่ย มันไถ่มาทางนี้แล้วเพื่อน เอา missile ไป อือหือ ไม่โดน ทำอะไรหนูหนู ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เห็นอยู่ในแมปนะ แตก หูอยู่กันเป็นจุกเลยเอื้อเพื่อนไม่มาช่วยอ่ะ